ขี่เต่ากันเด้อคักไอหลีนี่นะ
จะมีบาดเก่าอยู่ทางใน เริ่มถ้ำพระก็สามารถเฮาได้
เอา มานี่จากอ่ากินข้าวกินน้ำแล้วตอนเที่ยงแล้วก็ทีมงานของพวกเฮาก็สิได้พากันขึ้นไปเที่ยวอ่า อิหยังก็เฮ้ยดานสูงบ่ อ่าไปเที่ยวดานสูงเลยเขาบอกว่าธรรมชาติอยู่หันน่ะงามเลยสิพาพี่น้องไปเบิ่งบัดนี้เนาะ อ่า มันสิสูงคือเพิ่นว่าบ่แต่ว่าตอนนี้อุปสรรคของเฮาคือ ฝนมันตกแล้วเดี๋ยวนี้นะกะกากมาเลยพวกเนาะ เอาจะได้ก็สิพยายามต่อไป ขี่เต่ากันเด้อคักไอหลีนี่นะ ใครบ่เคยขี่เต่ามาขี่เต่าเด้อ มามา
อ๋อนี่คือคือเต้าคือเต้านะ
เต่าอันนี้คือเต่าเต่าของด่านด่านเนี้ยก็
ดานเต่า
ดานเต่า
เต้าอันนี้อันนี้โหมันอันนี้หาง
ดานเต่าดานเต่า ขึ้นเริ่มก่อนขึ้นเลยคือว่าเฮานี่บุญหลายได้ขึ้นมานั่งในดานเต่า
บุญหลาย
เอาก็มามาขี่พี่แพ้ก็อยากขี่อันเต่านี่
โอ้
เต่าง่อยอันนี้อันนี้ง่อยเต่า
เต่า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 
เออ
ไปไปเลยไปเลยป่ะเอาไปก่อนนะเลย ไปไปไปเอาคนแม่ อันนี้คือ ดานเต่า อันนี้คือตัวเต่าคือบังหัวเต่า มานี่
ปีนแล้วเด้
อันนี้คือดานเต่าอยู่เมืองอาสะพอนเฮาเอง อยู่ดานเต่าบ้านนปอดเนาะ
แม่นแม่น
ห่างออกห่างออกจากบ้านมาประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบห้ากิโลอ่ายี่สิบห้ากิโลเด้อพี่น้องเด้อ คือบ่เบิ่งนำกันว่าคือบ่ อันนี้คือเต่าแท้ๆเลย คือเต่าแท้ๆเลย
นี่ส้นหาง
อ่ามีหางพร้อมเนาะ
นี่ประมาณนี้
ตอนนี้ถ่ายนะเอาโทรศัพท์ถ่ายแบบตากฝนเลยฝนกระตกแบบปล่อยๆแบบสุดยอดอ่ะยอมเสียสละย้อนความงามของมันเนาะไปเอาไปเบิ่งข้างหน้าต่อว่าสิมีหยังอีกที่ระทึกใจกว่านี้ไปตามมา อ่ะข้างหน้านี่ ทีมงานเราเดี๋ยวมาฮอดแล้วถ้ำปากกว้างเนาะ นี่คือถ้ำปากกว้างไปไปเบิ่งนำกัน
เขตบ้านนาโคตรเป็นที่โหง กว้างมีก่อนมันจะมีที่หินผมอยู่ ต้นลายกับควายโง่มันอยู่นะ โอเค มันอยู่ที่มันบกที่มันร้อนมันมาจากป่ามันเฮ้ยควาย นี่มัน อยู่ท่าน
ท้องที่เพิ่นเอิ้นว่าถ้ำปากกว้าง แต่เบิ่งในความเป็นจริงแล้วนี่คือ อันนี้เป็นบ่อนหลบฝนหรือว่าบ่อนพักพิง ของอ่าชาวบ้านที่ขึ้นมาหาอยู่หากินที่นี่บ่ว่าสิเป็นหาหนอไรหนอหยังเนาะหรือว่าหาสัตว์ป่าสิเนาะ เออคนก็สิได้มาพักอยู่นี่เป็นบ่อนพักเช่าอีกเป็นบ่อนหนึ่งเพราะว่าอยู่นี่สามารถบังคนได้บังแดดได้สบายอ่ะไปเบิ่งกันต่ออีกว่าทางหน้าเพิ่นว่ามีน้ำตกตาดอีกไหมเนาะนะไป เพราะว่าคนตกหากระเซ้าอะนะน้ำมันก็เลยแบบไหลแบบนี้แหละกำลังดีเลยอาบสบายกินก็ได้ กินได้นะ เป็นโพรงถ้ำ เป็นน้ำสอดเนาะ อ๋อสุดยอดสุดยอดไปต่อไปต่อ
ดูนี่พิเศษมาก
ครับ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  นี่คือ นี่คือถ้ำดานสูงเนาะ โอ้นี่นี่จะมี
มีบนนอนผมได้
บ่อคนนอน เป็นบ่อคนนอนคืออันชาวบ้านเพิ่นมาเลี้ยงควายเลี้ยงงัวอยู่นี่เนาะ อ่าอันนี้โอ้อันนี้คือเป็น อันหนึ่งเข่าเพิ่นเป็นบ่
ใส่ใส่แก้วครับ
โอ้อันเทแจ้วอันเห็ดกินอันนี้คืออันเห็ดกินเขาเนาะเขาจะเห็ดแบบนี้ ในนี่หั่น น้ำบ่สามารถเข้าไปได้เลย อันนี้คือเป็น บ่อนผักเต้าของ
วันนี้
อ่าชาวบ้าน
ราคำ
บ้านนาปอดหรือว่าบ้านบอนเนาะมาใช้เพื่อกินเขาจะมาเลี้ยงงัวอยู่ในด้านนี้แหละอันนี้คือเป็นสถานที่พักผ่อนของเขา เขาจะมานอนในนี่
โอ้
เที่ยวธรรมชาติงามเลยแหละ บ่อนนี้เป็นบ่อนธรรมชาติได้งามที่สุดเลยนะบ่อนนี้ ทำเลยบ่ อันนี้ถ้าผมบุตกอาจจะบ่มีน้ำแบบนี้เนาะ
เป็นเป็นถ้ำกกให้
มีแต่โบราณ
ถ้ำนี้อันน่ะชาวบ้านบ้านนาปอดของก็คือถ้ำกกให้ที่เรากกให้เหรอ
นะ
อ๋อ
ลงเลยบ่
ฮะ จะลงเลย
เดือดแห้งเหรอ
ลงลงลง
ฮะ
น้ำถังเข้าไปเลย โอ้
อ๋อนี่พออยู่มือนี่พออยู่มือเหรอ
ฮะ ลงเลยลงเลย
ลงเถิงเลยป่ะฮะ
น้ำ
อ๋อโอ้โห ลงน้ำโตนะ
โตลงนี้โตลงนี้ละ
พี่
โอ้เป็นอ่างอาบน้ำแบบตั้งประมาณสักสามเมตร
อะไรได้เนาะ เขาเขาบอกเคยลงเลยแบบเขาตีจุดลงไปแล้ว มันเกิดความเสียวอะนะต้องเข้าใจเลยว่าเออมันเสียว เฮ้ยแบบเฮ้ยมันจะเข้า มันเสียว
เที่ยวเนาะ
มันเลิกเลยแบบเขาลงไป
โอ้ยยายยายยายสั่งยายเสียงเลย
โอ้กระทบมันได้
โอ้โน้มันเสื้อมันอันนั้นมีเสื้อเสื้อมันมีง่ายเนาะ
เขาลงเป็นแผลละแผล ว้าว เออ
ว้าวตายแล้วเนี่ย พอแคบตรงนี้เพิ่งเป็นเรื่องแคบ ประมาณสามเมตรนะหน้าตักก็สามเมตร เป็นรูปเลขศูนย์เลยอ่างอันนี้ ไทยบ้านบ้านไทยบ้านบ้านคอยบ้านนาปอดมันได้หอว่าอ่างอาบน้ำ
นายพรานเพิ่นบอกว่า มีถ้ำพระอีกอยู่ในด่านสูงนี่ เฮาก็เลยแบบเออพากันมาเบิ่งหั้นนะ เป็นอ่าของเก่าของแก่แต่ว่าพระนี่สิมีหรือบ่นี่ก็ต้องถามนายพรานอีกเทื่อหนึ่งเนาะตอนนี้ก็เข้าไปเบิ่งก่อน ตอนนี้ฝนตกเนาะหากะเซาแต่ว่ามันก็สิมีน้ำย้อยฝอยๆลงมาในหน้าผาในปากถ้ำเฮานี่เนาะ แต่ว่าเฮาก็ อู้
อันนี้คือทางเข้าถ้ำพระ
หนทางนี่รกหลาย อ่า นี่ฮอดแล้วเนาะถ้ำพระ
ไม่ใช่เลย โอ้เป็นอ่างเป็นอ่างอยู่ลงเข้าไปในนี้
โอ้ เป็นอ่างอยู่ใน
ที่เพิ่นเอาไว้ตั้งแต่ดนมาแล้วนี่
โอ้ อันนี้เป็นของเก่าของแก่แต่กี้ เป็นถ้ำถ้ำพระพระอีหลีพระแต่เก่าอีหลีอะโลเนาะ คนแต่กี้เพิ่นได้มาไว้ในนี้แล้วก็มีขัดสักการะน่าจะมีคนมาบูชาเนาะ
เออแต่เก้าบาทกองอยู่หลุมเพิ่นเขามาบูชาแล้วบาทจัง
อ๋อ
และเป็นระเบียบ
แล้วเพิ่นเอาขึ้นเนาะ
เออ
ในนี้คือ พระนี่พระหยังเพิ่นเห็นอยู่นี่
พระพระแก้วกับพระไม้
โอ้ เป็นพระแก้วพระไม้ใหญ่บ่
เออมันพระไม้เสือโป๊กกินไหม
โอ้พระพระแก้วเด้ใหญ่ส่ำใด
พระแก้วน่ะมันเป็นแก้วคือแหวนเนี่ยนะบางๆเออ
โอ้ โอ้พระบางๆบ่ โอ้เป็นพระบางเนาะแต่เป็นพระแก้วเนาะ โอ้อันนี้บ่น้อยคนที่จะรู้เนาะ อันนี้น้อยคนที่จะรู้นี่เป็นถ้ำพระเนาะ คนเก่าคนแก่เพิ่นมาไว้แต่กี้ โอ้ดอก งาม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 สาธุสาธุอยู่ดีมีแฮงเด้อ เอาขออนุญาตเด้อเนาะ อันนี้คือรอบๆปากถ้ำพระเนาะจะเป็นลักษณะนี้ จะเป็นโพรงเข้าไป เอาเข้าโพรงเข้าไปไปนี่ นี่เนาะ อันนี้คือซอกของฝั่งนี้
ป้องเลยนี่เนาะป้องเลย
เอาบัดนี้เฮาก็สิไปสักการะบูชาเพิ่น
อืม จะเป็นเรื่องแบบนี้เลยเนาะ
เนาะ อ่ะจับให้แหน่จับให้แหน่
เออ
เออนี่ เนาะให้นายพรานเป็นตากล้องให้บัดนี้เฮาสิได้สักการะบูชาเพิ่นเนาะ ไหว้เพิ่นได้มาแล้วก็เนาะถ่ายรูปถ่ายหยังก็
จะมีบาดเก้าอยู่ทางในสิ เริ่มทำผ้าก็สามารถเฮาได้อยู่
โอ้งามหลายงามหลาย
อันนี้เป็นปลาธรรมปลาธรรม
แต่คนนี่เข้าได้เนาะ
เฮาสามารถเข้าได้อยู่
เข้าได้อยู่แต่ก็แต่เฮาก็บ่บ่อยากเข้าเด้นี่เฮาขอเบิ่งแบบนี้เอาเนาะ
เข้าได้อยู่
อันนี้เป็นแบบพระ
เข้าไปมันจะลึกลับ
อืมมันจะลึกเข้าไปเรื่อย
อันนี้เมนบาทนะ
ยาคู่เดินเดินธุดงค์
บาท
พระเดินธุดงค์มาตั้งแต่สมัยตะกี้พุ่นนะ
แม่น
อยู่ทางในจะมีพระแก้วพระแก้วบางๆอะนะ
บาทสองหน่วย
บาทสอง
มีบาทสองหน่วยบ่
บาทสองหน่วยอีก
โอ้
โอ้แม่นแหละมีบาทสองหน่วยอยู่ในเป็นบาทของพระธุดงค์เนาะโอ้
น่าจะหลายปีสมควรนะเพราะว่าบาทกันจนซอดหมดเลยนี่
แต่สมัยนั้นผู้แรกสงครามผู้
ผู้
โอ้
แต่สมัยสงครามไหนบ่แม่นคือมื้อนี่ได้
เขาเขาพระเอาเลยมาลีเสิร์ฟมาปะ
เอาสาธุสาธุอยู่ดีมีแฮงว้าว นี่ก็งามอีกแล้วพี่น้อง อันนี้แมนก่อนฝนตกลงมาแล้วน้ำจะไหลโฮมลงมาในนี่เนาะแล้วก็ลงมาข้างนี้นี่แล้วทยอยลงไปอีกทีละน้อย สามารถอาบได้อยู่นี่ แต่ว่าเลิกหรือบ่นี่ก็ยังบ่ทันได้ลงเบิ่งก็คือสิเลิกกันเนาะอ่าเขาก็นำขึ้นไปพอตอนนี้เขาย่างย่างย่างทวนน้ำขึ้นเนาะเขาย่างทวนน้ำขึ้นเขาไปเบิ่งว่าอยู่เรื่องมีด่านวงดนตรีเพิ่นว่าเนาะเลยพากันไปเบิ่งอีกเนาะเอาพี่น้อง หลังจากอ่าฝนตกเศร้าแล้ว ตอนนี้มันกะรู้สึกว่าแดดแดดน่ะแห้งอีหลี แต่พวกเราก็ยังไปต่อเนาะไปต่อเรื่อยๆเพื่อหาแนวงามๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะอันนี้ใกล้สิฮอดแล้วด่านวงดนตรีแต่ว่าตอนนี้หันแดดแห้งอีหลีหลังจากฝนตกแล้ว แข่งฝนมาแล้วก็เซาถ้ำฝนตกแห้งก็เข้าถ้ำฝนเซาเฮาก็ออกมาอีก แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าแดดแห้งแดดนี่จนเหลื่อมแล้วเหลื่อมตาเลยเนาะข้างหน้านี่คือด่านวงดนตรีนี่ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ฮอดแล้ว ไปไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้ออ้าวบัดนี้เฮาก็มาฮอดแล้วเนาะด่านวงดนตรี อันนี้เป็นวงดนตรีสาวคำแพงเด้ออ่าอยู่มันน้ำปอดเนาะ
อันนี้จินตนาการโลด
จิตอ่ะจินตนาการประมาณอันนี้อันนี้ก็ดนตรีสาวคำแพง และในหันเพลงหลักๆ ประจำเลยก็คือเพลงเต่างอย เพราะว่าให้มาเบิ่งสังเกตมองนี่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 คือหัวเต่าเลยกะ เป็นโตเต่าเนี่ยนะเบิ่งดีๆเลยเนี่ยตอนนั้นจะเป็นโตเต่าหรือหัวเต่า สังเกตตามสังเกตเนาะอ้าวนี่นะโอ้งามหลายงามหลาย อันนี้คือโลกจินตนาการของชาวบ้านเฮานะเพิ่นเอิ้นว่าด่านวงดนตรีว่าซั่นเนาะเออบ่นักดนตรี แต่มาเบิ่งทางนี้ นี่คือหน้าเวที หน้าเวที อันนั้นคืออันยืนอยู่หันคือมือกีตาร์เนาะกำลังเช็คมอนิเตอร์อ่ะมือกีตาร์กำลังเช็คมอนิเตอร์อยู่กีตาร์ซ้ายขวา แล้วก็มือซาวกำลังย่างเลาะอยู่หันคือมือซาวเนาะซาวเครื่องเสียง โอ้งามงาม เมืองทางเทิงเนาะในเวทีอันดังกล่าวนี้ที่ชาวบ้านเพิ่นเอิ้นว่าด่านวงดนตรีนี่มันก็คือ เป็นอ่าสงบหินธรรมดานี่แหละแนวลงไปก็คือแบบอยู่หน้าเวทีหน้าเวทีแท้ๆนี่แหละเนาะยืนลงไปแล้วก็คืออยู่หลุมเป็นเวทีหม่องกินดื่มว่าซั่นซะเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องทำใจเด้อพี่น้องบ้านเมืองเด้อโควิดนี่เพิ่นก็ล็อกดาวน์กินดื่มบ่ทันได้เนาะเฮ็ดได้ก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านไปไสบ่ได้ก็พี่แลมาป่าคือพวกเฮามาปีนภูปีนผานี่แหละนี่อู้งามหลายว้าวฟังเสียงหายใจนี่งามกว่าหันอีกโอ้หน้าผู้ใดน่ะให้บ่น่ะโอ้แต่ว่าตอนนี้หันสิ่งที่งามกว่าหันคือแสงแดดโอ้บ่ไหวจ้าแฮงโอ้ย
เราเห็นท้องบ้างอันนี้ได้
อ่ะบัดนี้เฮามาพักผ่อน
ตัวประจางเข้าประจางตัวไหนตัวมีมีหลายคน
ขึ้นมาจุดสูงที่สุดอยู่ในนี้แล้วก็ได้มานั่งอ่าได้ได้มานั่งพักผ่อน
มันมามันนี้มันก็เอาเมียมานั่งฟัง
เซาห่มหน่อยหนึ่ง
แต่ยากมันได้ตู่นักผู้สาวนะมี่ตัวด้วยใช่
เพื่อจะน้อยเฮาจะได้ลงไป พุ่นแหละ
ไม่ตัวนั้น
ไปสถานที่พักอยู่บ้านลับแลเนาะเดี๋ยวนี้ก็ครบทีมงานพากันนั่งกินอ่ามะกล้วยหินมะกล้วยหินเป็นอะไรวะซั่นมันเป็นแนวนี้อ่ามามามาเออมะกล้วยหินก็สิเป็นประมาณนี้นี่ประมาณนี้คันเบิ่งเบิ่งจะได้จะหนึ่งแล้วบ้านเฮาเอิ้นน่ะมะขี้พวน
เน็ตมือเริ่มเริ่มแบบ
เออแต่ว่าบ้านเพิ่นเนี่ย
บ่อนอื่น
ได้
เอิ้นมะกล้วยเห็นแต่ว่ามันเป็นชนิดน้อยนะรสชาตินี่ก็ออกหวานๆนัวๆเด้อก็แซ่บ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 หลาย
แถวนี้แหละแค่นี้แหละ
อืมอืมอืมแล้วก็พร้อมทั้งอยู่ในนี่ฮะเพิ่นบอกว่าแต่เก่าน่ะเป็นจุดของทหารทิมน่ะอยู่พักอาศัยอยู่ในถ้ำทำแถวมื้อนี้เนาะเป็นทหารทิมเพิ่นอยู่เนาะแต่ว่าน่าจะยับไปทางอ่าขวามือหรือว่าซ้ายมือแหละมื้อนี้อาจบ่ได้ไปเพราะมันสิค่ำแล้วพวกเราก็สิได้กลับไปฐานที่พักถ้าไปต่อก็บ่ทันเนาะสำหรับการเดินทางมื้อนี้ก็ถือว่าโอ้ทรหดหลายบ่จักสิแข่งฝนบ่จักสิตากแดดหนทางก็โอ้ลาดชันแฮงอีหลีเฉพาะอ่าทางหลังเราเด้อเดี๋ยวสิให้เบิ่งอ่าทางหลังนี่คือด่านลำวงอ่าด่านวงดนตรีที่เขาเอิ้นกันเนาะที่ภาษาท้องถิ่นชาวบ้านเอิ้นกันว่าด่านวงดนตรีเนาะเนี่ยรู้สึกว่าอู้สูงแฮงอันนี้คือสุดสุดแล้วมื้อนี้สำหรับมื้อนี้เนาะแต่ก็บ่มีหยังหลายบัดนี้เนาะสุดท้ายพวกเราก็ขอขอบใจเนาะที่รับเบิ่งรับชมในคลิปนี้เนาะจนจบแต่ต้นจนจบเนาะอ่าขอขอบใจ